ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรค่ะหอมฟุ้งมากๆเลย พร้อมแล้วค่ะซุปเปอร์ขาไก่ขาใหญ่ๆมากๆเลยนะคะวันนี้ ซุปเปอร์ขาไก่ตุ๋นยาจีนแซ่บๆค่ะเจียวซุปเปอร์แซ่บนะคะ มีเห็ดหอมด้วยค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะหม้อใหญ่ๆค่ะทุกคน ขาใหญ่มากวันนี้ นี่ค่ะ แซ่บตามสั่งนะคะ รสจัดไม่จัดสั่งได้ค่ะที่เจียวซุปเปอร์แซ่บนะคะ รสชาติจัดจ้านแซ่บแซ่บค่ะเจียวซุปเปอร์แซ่บค่ะทุกคน ขาใหญ่มากเลยวันนี้ขาไปเปื่อยนุ่มๆค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ปรุงนะคะเวลาลูกค้าสั่งแล้วก็ปรุงปรุงเครื่องทีหลังค่ะทุกคน นี่ต้มไปเปื่อยไว้ก่อน ลูกค้ามาสั่งแล้วก็ปรุงตามตามที่ลูกค้าสั่งค่ะแซ่บมากแซ่บน้อยสั่งได้นะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรร้อนๆก็พร้อมแล้วนะคะทุกคน เปิดร้านห้าโมงนะคะอุดหนุนได้ค่ะที่เจียวซุปเปอร์แซ่บนะคะ วันนี้ลูกชิ้น มีหลายอย่างมากเลยค่ะ ชิ้นปลาลูกชิ้นหมูชีส ไก่หนังกรอบลูกชิ้นโอ้ยไส้กรอกนม ไส้กรอกชีส ลูกชิ้นสมุนไพรนึ่งสมุนไพรร้อนๆค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆเจียวซุปเปอร์แซ่บค่ะน้ำจิ้มมีสามอย่างให้เลือกนะคะ ร้อนๆค่ะ นี่ค่ะจิ้มกับน้ำจิ้มหวานก็อร่อยค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะ ที่เจียซุปเปอร์แซ่บค่ะน้ำจิ้มแซ่บมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มมะขามรสจัดจ้าน เผ็ดเปรี้ยวหวานอร่อยค่ะ ทำเองทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆผ่านก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะที่เจียซุปเปอร์แซ่บค่ะ ถนนจรัญค่ะเลยฟู้ดแลนด์มาก็ถึงนะคะ ยี่สิบแปดทับแปดค่ะปากซอยค่ะตรงข้ามจรัญสามสามนะคะทุกคน ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่แวะเข้ามารับชมเจียซุปเปอร์แซ่บค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะที่ ที่ติดตามเจียซุปเปอร์แซ่บซุปเปอร์แซ่บนะคะขอบคุณมากๆค่ะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะทุกคน หอมฟุ้งเลยนะคะสวัสดีค่ะ